院长สวนสันพจนาอันดี老师。
คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวี
护理学院院长ทวีศักดิ์กสิผล助理教授。
คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อาจารย์
科技学院院长张润喜พุ่มเทียน博士。
คณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์และสวัสดิการสังคม อาจารย์ดร.นุชนาถยูฮันงอ
社会工作及社会福利学院院长นุชนาถ ยูฮันเงาะ博士。
คณบดีคณะกายภาพบำบัด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ยิ่งลักษณ์วิรุณรัตนกิจ
物理治疗学院院长ยิ่งลักษณ์วิรุณรัตนกิจ助理教授。
คณบดีวิทยาลัยจีนศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
中国学院院长ธเนศอิ่มสำราญ助理教授。
คณบดีคณะ อาจารย์หันษามหามงคล
药剂学院院长ฮันสามหามงคล老师。
เทคนิคการแพทย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
医学技术学院院长สุชาจุนสำลี助理教授。
คณบดีคณะบริหารธุรกิจ อาจารย์ดร.วิชุตาอยู่ยง
工商管理学院院长วิชุตาอยู่ยง博士。
คณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์และสิ่งแวดล้อม อาจารย์ดวงหทัยแสงสว่าง
公共卫生与环境学院院长ดวงหทัยแสงสว่าง老师。
คณบดีคณะการแพทย์แผนจีน อาจารย์อรภาศิลมัต
中医学院院长อรภาศิลมัต老师。
ผู้ช่วยอธิการบดีมิสเตอร์ฟางเหวินกัว
校长助理方文国先生。
ผู้ช่วยอธิการบดีอาจารย์ปวินสุวรรณกุล
校长助理ปวินสุวรรณกุล老师。
ท่านผู้ช่วยอธิการบดีอาจารย์ทศพรเลิศพิเชษฐ์
校长助理ทศพรเลิศพิเชษฐ์老师。
ผู้ช่วยอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนาชัยสุนทรอนันตชัย
校长助理ธนาชัยสุนทรอนันตชัย助理教授。
ผู้อำนวยการกองอาคารสถานที่คุณสุภัทริยาจิตกร
建筑及设施部主任สุภัทริยาจิตกร女士。
ผู้อำนวยการสถาบันขงจื่อการแพทย์แผนจีนฝ่ายจีน ศาสตราจารย์จ้งเฉียงเว่ย
中医孔子学院中方院长仲祥伟教授。
ผู้อำนวยการศูนย์บรรณสารสนเทศ และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ดิจิทัลเพื่อการศึกษา คุณสุภาพรชัยธรรมปกรณ์
信息中心主任、数字教育中心代理主任สุภาพรชัยธรรมปกรณ์女士。
ผู้อำนวยการสถาบันขงจื่อการแพทย์แผนจีนฝ่ายไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นฤทธิ์ วศินานนท์
中医孔子学院泰方院长นฤทธิ์วศินานนท์助理教授。
ผู้อำนวยการกองพัสดุอาจารย์ทวีโภคเอี่ยมจรูน
ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นพิธียกส้มนะคะ
采购部主任ทวีโภคเอี่ยมจรูญ老师。
ผู้จัดการหัวเฉียวสหคลินิก อาจารย์กาญจนาวิจิตรธรรมรส
华侨联合诊所经理กาญจนาวิจิตรธรรมรส老师。
ผู้อำนวยการกองแผนและพัฒนาและรักษาการผู้อำนวยการสถาบันภาษา อาจารย์สุวรรณีมงคลรุ่งเรือง
规划与发展部主任及语言学院代理主任สุวรรณีมงคลรุ่งเรือง老师。
ผู้อำนวยการกองกลาง คุณวิมลภักดิ์นฤดลโชติ
综合事务部主任วิมลภักดิ์นฤดลโชติ女士。
ผู้อำนวยการสำนักพัฒนานักศึกษา อาจารย์ชิดชนกสิทธารัฐศักดิ์
学生发展处主任ชิดชนกสิทธารสศักดิ์老师。
ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วุฒิพงษ์ทอง